ครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ นี่เป็นคลิป รัฐบาลไทยนะครับ1 ตุลานะครับ ตอนนี้ก็ ต้องไวนะครับใครไวได้ก่อนข้อมูลไวก็จะได้ก็หาได้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเจ๊ฟองเบียร์นะครับที่ไปทำ ถวายมานะครับ323039นะครับ หาไว้เลยนะครับ323039นะครับ ถัดมาโอ้โหตอนนี้คนนี้กำลังดังนะครับ งวดที่แล้วล่าง90บน35ตรงๆก็มีนะครับ ที่ให้ไว้นะครับ งวดนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ172182นี่คือล่างนะครับ ด้านบน8638นะครับบน ต่อมาอันนี้ก็ลาภผลบุญทวีนะครับ ใครตามก็รู้นะครับใครเคยตาม นะครับโอเคนะครับเขาก็ศูนย์งวดนี้ก็358นะครับ เป็นลักษณะเลขรูดนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ325282แล้วแต่ชอบนะครับ ถัดมา ก็ตามนี้นะครับรูด3รูด6 3 2 3 5 3 6 3 9 6 2 6 5 6 6 6 9นะครับ โอเคนะครับ โชคดีนะครับ